โลก5ใบ
โอ้
5 ใบเลยโห
รักใช่ไหม
หน้าตาน่ารักอะค่ะใช่ใครทำอะไรก็แอบไว้หน่อยนะครึ่งปีหลังเนาะถ้าเป็นพวกวงการละครก็คือที่อยู่ในโทรทัศน์ทั้งหมดเนาะ
อ่า เกี่ยวกับผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิง
ดูเหมือนจะซบกว่าเดิม ครึ่งปีหลังของวงการบันเทิงตั้งแต่ไปขอนับตั้งแต่เดือนกรกฎาเป็นต้นไปนะคะช่วงกรกฎาเนี่ยก็คือ มันจะมีเรื่องของเงินเงินทองทองเรื่องของคนที่ มีอันดับไม่ถึงกับอันดับต้นเนาะประมาณเบอร์2เบอร์3ประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเคยไปยืมเงินมาแล้วไม่ได้คืนแล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยขึ้นมาแต่ว่าจำนวนเงินก็อาจจะไม่ได้หลัก หลายๆล้านอะไรขนาดนั้นนะคะก็จะมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นแต่ถามว่าเรื่องของข่าวดีอ่ะมันจะมีแบบดาราหลายๆท่านที่ได้ไปต่างประเทศแบบเป็นเรื่องเป็นราวมีเพลงออกมี MV มีหนังออกเป็นเรื่องอะไรอย่างนี้เลยอะค่ะก็ถือว่าค่อนข้างจะมีข่าวดีเยอะแต่ว่าเรื่องของการ จ้างงานของสื่อเนาะแอบกลัวนิดนึง เออค่ะ
หมายความว่าสื่อจะมีผลกระทบ
เศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะไม่ได้ล้มแต่ว่ามีการยุบบางแผนกหรือว่าอาจจะมีการแบบปรับตัวเอาคนออกบ้างอะไร
ล้มอะไรแบบเนี้ยเหรอ แสดงว่าวงการสื่อจะมีการเขย่าอีกรอบ
มีเขย่าอีกช่วงประมาณปลายปีเนี่ยค่ะ
เขย่าคน
อันนี้คือ
อืม
มันวงการพวกวิทยุโทรทัศน์หรือวงการสื่อภาพรวมทั้งหมดไหมคะหมอปลาย
ดูแล้วน่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์ค่ะ
วิทยุโทรทัศน์
หรือเปล่าใช่ไหมที่ ส่วนใหญ่เขาก็จะมีตึก
มีตึก
เราเห็นจำนวนตึกอย่าพูดเลย
อ่ะโซนไหนดีกว่า โซนไหนดีกว่า
มีหลายโซนมาก
ใจกลางเมืองหรือยังไงโซนมีหลายโซนหลายเขต
พี่หมอมีหลายโซนมากตอนเนี้ย
เห็นตึกไม่เกินประมาณ 4-5 ชั้นน่ะ
โอ้ที่จะ ริมน้ำหรือเปล่า
ริมน้ำ ไม่น่านะ
ไม่น่า
ไม่เห็นนะแต่ก็ตึกเก่า อุ้ย
เก้าอันนี้คือภาพรวมมันคือจะมีการเขย่า
เห็นแบบนี้แต่ว่ามันก็มีเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
แล้วมันจะมีแววฟื้นขึ้นมาได้มั้งไหมคะ
ปรับอีกสักแป๊บหนึ่งน่าจะฟื้นค่ะเพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเรื่องของสื่ออะจะกลับมามีอิทธิพลมากกว่าพวกออนไลน์อีกรอบหนึ่ง
อืม
เออค่ะ
ก็คือแล้วช่วงเวลาที่จะกลับมาฟื้นนี่ประมาณช่วงไหนคะ
ใช่ อะไรนะคะ
ช่วงเวลาที่สื่อจะกลับมาฟื้นที่ช่วงเวลาไหนไตรมาสไหนเอ่ยของปีนี้
น่าจะเป็นช่วงประมาณปีหน้าประมาณ
เอาปีหน้า
กุมภามีนาช่วงนั้นนะคะน่าจะมีเหตุอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าออนไลน์มันมีการหลอกลวงหรือว่ามีเหตุการณ์ที่แบบว่าไม่น่าเชื่อถือเลยต้องกลับมาให้สื่อช่วยเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ อดทนไปก่อนอย่างนี้เหรอ
อดทนนิดนึง อดทนนิดนึง
อันนี้คือภาพรวมวงการสื่อ
สื่อแล้วเอาวงการบันเทิงเมื่อกี้พูดแล้วแหละว่า
ค่ะ ค่ะ
จะมีทั้งข่าวดีและไม่ดีเนาะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีนี่ มีเลวร้ายที่สุดคือน่าจะเป็นเรื่องอะไรอะคะ
เลวร้ายที่สุด เรื่องรถชนน่าจะผ่านไปประมาณ 70% แล้วเหลืออีก 30% น่าจะไม่เกิดขึ้น อีกนิดนึงที่ยังห่วงจะมีเรื่องชู้สาวเกิดขึ้นอีก แต่ก็จะเป็นแบบผู้หญิง เป็นมือที่3อะไรอย่างนี้ซะมากกว่าอะไรแบบนี้ค่ะ
เหตุจากผู้หญิงเป็นเหตุจากผู้หญิงแทน
แสดง
ใช่
แสดงว่าเรื่องโลกสองใบสามใบในวงการบันเทิงก็ยังจะมีต่อไปวนเวียน
กลัวโลก5ใบ
โอ้
ห้าใบเลยโอ้
อันนี้พูด
อันนี้พูดจริงไม่พูดเล่น
อันนี้เคสที่กำลังจะเกิดขึ้นคือห้าใบเลยเหรอคะ
กลัวช่วงประมาณ ช่วงไปจะมองเห็นช่วงแกปแบบเนี้ยค่ะกรกฎาถึงประมาณธันวาแต่มันอยู่ช่วงแกปประมาณเนี้ย กลางๆเนาะกลางๆแกปหลังก็ระวังนิดนึงผู้ชายใครทำอะไรก็แอบๆไว้หน่อยนะ
เกิดกับผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิงใช่ไหมโลกห้าใบ
ผู้หญิงด้วยเป็นแกปประมาณเนี้ยค่ะก็น่าจะเป็นผู้หญิงแล้วก็รู้ว่าผู้หญิงคนนี้กับหลายคน มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห้าใบนี่คือสถิติใหม่เลยนะคะหมอปลาย สถิติใหม่เลยนะคะห้าใบ
ถ้าเขาดูข่าวนี้อยู่ตอนนี้
กลับตัวทันไหมกลับตัวทันไหม
ข่าวดังขึ้นมาไหม
อ่า
ถ้าเขายุติก็น่าจะจบ
อ่า
ค่ะ คือไปแยกไม่ออกเพราะว่าเห็นแบบออกข่าวมีข่าวอะ แล้วก็น่ารักด้วย
น่ารักด้วย
น่ารักด้วย
แสดงว่าคือภาพที่หมอปลายขึ้นมามันชัด
ค่อนข้างค่ะแต่ก็ขอให้มันไม่มีอะไรหลุดออกมาแล้วกันเนาะ
น่ารักนี่คือหน้าตาน่ารักใช่ไหม
หน้าตาน่ารักค่ะ
อ๋อ
เขายังไม่แต่งงานกัน
น่ารัก ยังค่ะ แต่ก็มีผู้ชายอะหนึ่งในนั้นอะที่น่าจะเคยแต่งมาแล้วอะไรแบบนี้ด้วยอะแต่ก็
หนึ่งใน
ขอให้ไม่เกิด
อ่ะคนลุกแล้ว
เออ ค่ะ
มีการสูญเสียไหม
ห่วงเรื่องรถยนต์ค่ะแต่ว่ารถยนต์น่าจะเหลือแค่ประมาณ 30% แล้วไปว่าไม่น่าเกิดค่ะ
วงการละครล่ะคะตอนนี้ยังซบเซาอยู่เลย จะฟื้นคืนชีพไหม
อืม อ
เอาปีนี้ก่อนครึ่งปีหลังนี้ก่อนก็ได้
ืม เอาครึ่งปีหลังเนาะถ้าเป็นพวกวงการละครก็คือที่อยู่ในโทรทัศน์ทั้งหมดเนาะ ดูเหมือนจะซบกว่าเดิมนิดนึงค่ะแล้วหลังจากนั้นน่าจะมีการเปลี่ยนเป็นเรื่องของเหมือนระบบของการขายของหรือเป็นรายการที่เป็น entertain มากขึ้นมากกว่าที่เป็นละครอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
เท่าที่เห็นเองนะ <laughs> ค่ะอืม
เรื่องดีๆอีกสักเรื่องหนึ่งให้ชื่นใจค่ะจะได้ไม่หดหู่กันมากของวงการบันเทิง
เออค่ะ วงการบันเทิงแต่คนได้รับรางวัลเยอะจริงๆปีนี้
อืม
หลังปีนี้คือรางวัลเยอะจริงๆค่ะใช่อันนี้แปลว่าข่าวดีนะได้รางวัลให้ประเทศเยอะอยู่
อ๋อเป็นหน้าเป็นตาอย่างนี้เหรอ
เป็นหน้าเป็นตาใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เพลงไทยก็ออกไปข้างนอกก็คือแบบดังอ่ะ
ก็เรียกว่ามี
อ๋อ
ค่ะ
ศิลปินที่จะ go inter
ค่ะใช่
โอเคไหม
จ้ะ เออ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมาก